ร้านนะครับ นี่นะ มาละอันดับที่หนึ่ง
จกที่หนึ่ง
ไข่ปลา
จกที่สอง จกที่สามนะคะ
สี่ไข่เข้าไปแล้วนะครับ
เอาเนี่ย หอยแครงค่ะ ตามลูก มีตัวนะ
เป็นไงครับน้องโอ๊ต
ถามคนนู้นแม่อร่อยก็คนนู้น อันนี้หนูไม่เกี่ยวแล้วนะ หนูทำอย่างเดียวก็พอ มีร้านเนี้ยบ้าข้างขายห้าร้อย
อืม
ใส่บานเบิกขนาดนี้เลย
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่นี่เลยนะ นี่ซาเล้งจกกีนะ หรือยำครกจกกีนะร้านน้องบีทนะครับ วันนี้เรามาหลังร้านเลยนะดู
ที่ขอบทำไฟนะทำไฟนั้นได้ยัง
คนรอยำกันหน้าร้านเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูยำน้องบีทกันนะครับ
เดียวเอง เออต่อไว
น้องบีทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะ
เมื่อวานลงคลิปไปยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ลงไปเมื่อไหร่หนูว่าเมื่อเช้าหนูก็เข้าไปดูนะหนูไม่เห็น
เพิ่งลงไปตอน สิบเอ็ดโมงครับ
อืม เอากินน้ำก่อนนะ
นะอันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำปลาหมึกเผ็ดๆกับยำเล็บมือนางค่ะ
ยำปลาหมึกเผ็ดๆ
เฮ้ย
แสดงว่าเผ็ดนะกินน้ำ
ต้องกินแล้ว วันนี้ลิ้นไม่ค่อยรู้รสต้องให้คนข้างๆช่วย <laughs> เมื่อวานชิมกระพุบกระพือเกินไป ตอนนี้แยกเปรี้ยวแยกหวานไม่ค่อยออกแล้ว เพิ่มเปรี้ยวเนาะ
ไม่ล้าแยกน้ำเนาะ
ผู้ช่วยบอกเพิ่มเปรี้ยวหน่อย
อืมวันนี้มะนาวนำแล้ว
เราไม่ห่วงมะนาวจ้าร้านนี้
เราไม่ห่วงมะนาวนะจ๊ะ
จะแพงขนาดไหนเราก็สู้
มาราดไปเลยไหม
นะนี่เป็นยำ
เล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางขายเท่าไหร่น้องบีด
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นยำ
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึกหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ยำปลาหมึกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อืม สีมันช็อกโกแลตมาก
ยั่วๆเลยจ้า
ยั่วเพศไม่ไหวค่ะแม่
ฟังแต่เสียง
อ๋อ
ขูดครกนะ
ได้ธาตุเหล็กไปด้วยนะคะ ตะหลิวบินหมดแล้ว ทัพพีไปหมดแล้ว <coughs> หญิง
เรารวมไม่ล้า
<coughs> เรารวมไม่ล้าง
ต่อด้วยเหลารวมไม่ล้าเดี๋ยวไปดูครกไม่ล้านะครับ นะ ผมมีอุปกรณ์นะวันนี้เรียบร้อยผมเลย
พริกค่ะ ผงชูรสค่ะ
ตามด้วย
เพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ
อะไรอะครับ
กุ้งปั่นค่ะ
อะไรนะ
กุ้ง กุ้งแห้ง
อ๋อกุ้งแห้งปั่นนะ
ใช่เพิ่มความนัวนิดนึง
ตามด้วยน้ำตาลปึก
อืม มะเขือเทศ
ทำให้เข้ากันนะทีนี้นะ
ใส่มะนาวลงไปค่ะ ใส่เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งอร่อยค่ะ
ทีนี้ไม่ต้องกลัวขมเปลือกนะเพราะเราไม่ได้ใส่เปลือกแล้ว เราบีบเอาแต่น้ำใช่ไหม
ไม่ค่ะทั้งลูกเลยตอนนี้ <laughs> เมื่อวานทำรถติดเป็นหนึ่ง
ฮะ
เมื่อวานทำรถติดเป็นหนึ่ง
เมื่อวานทำรถติดไปหนึ่งนะ รถติดทั้งสะพานเลยนะ อี พี ที่แล้วนะครับ
ทะเล ใช่
อันนี้ปลาหมึกลวกสุกหรือยังครับ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วนะครับ
สุกแล้วนอกน้ำแข็งอะมันเลยเป็นแบบนั้นเหมือนสด
อ๋อ
ใช่โคตรจริง วันนี้ไม่สู้ดีกับการชิมเท่าไหร่
เราทะเลรวมคุณหญิงครับ ต่อไปแยกน้ำไม่ล้าง
แยกน้ำไม่ลา ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่สองอย่าง
ไม่ล้าหมดเลยเนาะ จกกีมึง ขอพริกหน่อย
ต่อไปเมนูอะไรครับ
ยำครกจกกีค่ะ
คืออะไรยำครกจกกี
<laughs> จกกียกร้าน
จกกียกร้านนะครับ
ช่วงนี้จะเบอร์เบอร์หน่อยโดนลม
เดี๋ยวเรามาดูจกกียกร้านนะ เมนูนี้ห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจุกแค่ไหนนะ
ยั่วค่ะ
ใส่พริกลงไป อันนี้ไม่ปลาร้าใช่ไหม
ไม่ปลาร้าค่ะ
โอ้โหไม่กินปลาร้านี่เสียใจด้วยแล้ว
น้ำตาลหน่อยเพื่อน เพิ่มเพิ่มสีสันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือพอรับหน้าเพจยังไงก็คือมา มาหน้าร้านก็เหมือนกันใช่เพราะมันก็นานเหมือนกัน
อันนี้กำลังทำน้ำยำจกกียกร้านนะครับเมนูนี้ห้าร้อยบาทนะ วันนี้มาก็เจอเลยนะจกกียกร้านนะครับ
จดออเดอร์ได้เลยนะคะ
น้ำตาลปึกค่ะ ใส่ไปเยอะๆไม่ต้องกลัวหวานค่ะ
อันนั้น อันนั้นเขายังไม่เมาเหรอ
นะ
ถอนใหม่ดิ
คุณหญิง
ถอนใหม่
คุณหญิงอยู่ไหมเอ่ย อ่ามีได้นะสองร้อย ลูกค้าที่อะไรเอ่ย
มะนาวแพงก็บีบกันไปเลยสิจ๊ะ
ใส่ไม่ยั้งค่ะ
ใส่ไม่ยั้งนะตอนนี้ลูกเท่าไหร่แล้วมะนาว
เจ็ดบาทค่ะได้มาวันนี้
ใส่จกกียกร้านนี่ใส่ประมาณกี่ลูกอะน้องบีท
หกได้
หกลูกนะ
<laughs> สี่แล้ว ห้าลูกแล้ว หกลูก
โอ้ต้องมีอะไรสักอย่างเลยจะดังขนาดเนี้ย
อืมใส่แต่มะนาวก็น้ำมะนาวครึ่งโคก
ไม่ว่าต้องมีอะไรสักอย่างแล้วยุ่งเลย ธุระอะไรอย่างเงี้ย
ไลฟ์คุยพวก YouTube
ปลาร้าไหมเอ่ย ชื่อคุณอะไรคะ
อืม
เอาเนาะ
น้ำยำยั่วๆเลยจ้า
อืม ขอชิมค่ะ อืม มันแซ่บ ว้ายมันเปรี้ยว สามรสนะคะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยววันนี้
ไม่ใช่หวานหวานหวานเหรอ
<laughs> วันนี้เปลี่ยนใหม่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาวน้ำมันดีมาก โอเคใช่ไหมเธอ
เขาโทรมาบอกตั้งแต่วันไหนวันเสาร์แล้วมั้ง ว่าพี่แดนไม่เห็นเข้ามา มาบอกว่าถ้าพี่แดนมาให้พี่แดนไปก่อนนะ
อืม เดี๋ยวมาดูจกกี้ยกร้านนะครับนี่นะ มาละอันดับที่หนึ่ง
จกที่หนึ่ง
ไข่ปลา
จกที่สอง จกที่สามนะคะ
สี่ไข่เข้าไปแล้วนะครับ
หอยแครงค่ะ
ตามด้วยหอยแครงนะครับ
กุ้งค่ะ
ของไม้นี่ราดเลยนะคะ
ใส่หมึกได้แล้วเนาะ เอาปูม้าเติมหน่อย ปูม้าค่ะ ไข่แดง หมูยอค่ะ น้องหมึกนะคะ เล็บมือนางค่ะ
มาด้วยน้องม่อน
น้องม่อนค่ะ
นี่นะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง
ไข่แมงดา
อันนี้เป็นยำไข่แมงดา แบบนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
นี่นะให้กันจุกๆไปเลยนะครับ
ยกร้านปลาร้าใช่ไหมคะ ต่อไปเจอยกร้านอีกแล้วนะคะ
ฮะยกร้านอีกแล้ว
ยกร้านเราก็ยกพริกทั้งสวนลงไปค่ะ แล้วอย่าได้แคร์ค่ะ ผงนัวค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ signature อยู่ที่น้ำปลาร้านะคะ
อยู่ที่ไหนนะครับ
น้ำปลาร้าล้วนๆเลยค่ะ
signature ร้านนะ
ใช่ ถ้าไม่ปลาร้าก็เหมือนร้านทั่วไปเลยค่ะ
ไม่ปลาร้าก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ
ใช่ ไม่ปลาร้ากินร้านไหนก็ได้อร่อยเหมือนกัน
อ่า แต่ถ้าอยาก แซ่บมากแซ่บเวอร์ต้อง
ใช่ก็ต้องใส่ปลาร้าเท่านั้น มันนัวจริงๆนะพี่เนาะ
นัวไหม
นัว หนูชอบชิลๆแบบเนี้ย แบบเมื่อวานไม่ไหวเลย
เมื่อวานคือแบบว่า โอ้ยคุณพระ เข้าใจว่าลูกค้ารักแหละ ขอบคุณมากเมื่อวานเนี้ย
เล่นเอารถติดกันทั้งสะพานเลยนะครับ เมื่อวานนี้
กลมเกลียวกันยืนอยู่หน้าร้านเลยค่ะเมื่อวานแน่นมาก
ดูซิมะนาวไปกี่ลูกแล้วคะ
ช่วยๆกันนับค่ะช่วยๆกันนับ จกกีใช้มะนาวกี่ลูก
นะน้ำปลาร้านะ อย่างที่บอกนะ อืมยั่วๆอืม
ลูกค้าสั่งยังคะเขียนเมนูได้เลยนะคะ
ทิ้งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหาคนชิม
ไข่แมงดา
มันได้คุ้มเกินห้าร้อยแน่ๆค่ะ
ลูกค้าจดเมนูได้เลยนะคะ รบกวนลูกค้าเขียนชื่อระบุปลาร้าไม่ปลาร้าด้วยนะคะ
ไม่ใช่
หมดแล้ว หอยนางรม
หอยนางรมไม่ค่อยใส่หรอกมันจะไปแตกข้างใน
ของผมตามราดไปเลยนะ ราดไปเลยใช่ไหม ราดไปเลย ราดไปเลยต้องตำราด
ทำไมไปลาดอยู่ไกลนะกะ
ลาดเลย
ฮะ
ดีนะไม่ลาดลี
แม่เล่นได้ไว้เฮ้ย
อย่าหาเล่น อย่าหาเล่น
นี่มุกเดือเปลือกหอยนี่ นี่ชัวร์นะ
เป็นไงครับน้องโอ๊ต
ถามคนนู้นแม่อร่อยก็คนนู้น
ได้ครับผม
อันนี้หนูไม่เกี่ยวแล้วนะ <laughs> หนูทำอย่างเดียวก็พอผม
ปกติ
มีร้านเนี้ยบ้าข้างขายห้าร้อย
อืม
ใส่บานเบิกขนาดนี้งง
อือ
ไป
ยั่วๆไปเลยจ้า
เหล่าทะเลรวมปลาร้านะคะ พริกกับมะนาวเราไม่ห่วงนะคะ
อะไรนะ
พริกกับมะนาวเราไม่ค่อยห่วงนะคะ
<laughs> เราห่วงอะไรอ่ะ หนูห่วงอะไรหนูห่วงตัวเหรอ
ห่วงตัวอย่างเดียว
<laughs>
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง ตั้งร้านประมาณ
ไปสี่จนหมดเลย ขอบคุณค่ะ เมื่อวานหนูช้ามากเป็นเออเป็นเออกันหมดทุกคน เอา มะเขือเทศเติมให้หน่อย
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
เหล่าทะเลรวมค่ะปลาร้านะคะ
เหลาทะเลรวมปลาร้า ทำไมปลาร้ามาไม่ถึงจกกีนะจะบอกให้
ใช่แล้ว เดี๋ยวรออ่ามะเขือเทศก่อนนะคะ
ได้ครับเพิ่มมาห้าสิบบาท
เดี๋ยวนี้หั่นมาเป็นกระสอบแล้วค่ะ วันละสิบโลก็ไม่พอหนูก็โกยเอาโกยเอาถ้ามันแพงขึ้นมาเนี่ยหนูก็เรียบร้อย
อันนี้เป็นเหลาทะเลรวมนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่เหลาทะเลรวมนะครับ
แต่งดีไหมตอนนี้
ดีมากครับ
ได้อยู่เนาะ
ออร่าจับมากเลยครับ
ออร่าคนจะรวยใช่ไหมคะ
ออร่าคนจะรวยนะ
<laughs> มีแต่พี่เอกนี่แหละขยันมาหาหนูทุกวัน
ไม่ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบให้แม่มาขอดิครับ
อืม ใครมาขอใครคะ
เขียนชื่อด้วยนะคะระบุด้วยนะคะว่าใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่
อันนี้แยกน้ำนะครับ
หนูจะราดไปเลย ราดเราให้เขาไปเช็ค
เราไม่ไม่คนไปเลยครับเหมือนเมื่อก่อน
ลูกค้าจะได้มีส่วนร่วมในการ
คลุกเคล้า
เมื่อ คนไปเลยก็ได้ราดไปเลยก็ได้รสชาติเหมือนกันแต่ถ้าทำแบบนี้มันจะรวดเร็วต่อลูกค้าถัดไปด้วย
อืม อ๋อ
เพราะเจอสถานการณ์เมื่อวานแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนแผนการขาย <laughs>
อืมยั่วๆเลยนะ สองอันนี้สองร้อยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับน้องบีท
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ